สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน BWFC นะฮะทำคู่กับ SMSP นั่นเองก็คืองาน Banpresto World Figure Colosseum กับ Super Master Star Piece นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เขา เขียนว่าเป็น 10 ปีของ BWFC นะฮะ นี่ก็จะเป็นตัวโงกุลใน ภาค GT ปะ เหมือนเป็นฉากในการ์ตูนตอนหนึ่งอะที่มีเป็นฉากมังกรอยู่ด้วยกัน ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นของ หายากนิดนึงเพราะผมเพิ่งได้มาเหมือนกัน หน้ากล่องนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นี่ด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะครับตัวนี้นะฮะจะเป็นสี ปกติ เป็นสีธรรมดาก็คือเป็นสีปกติอะ สีตัดหนึ่งนะฮะนี้เราจะมาแกะรีวิวดูกันตัวนี้ กล่องค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะตัวนี้ใหญ่มากด้วยแหละไม่ใช่ค่อนข้างใหญ่ ซึ่งในกล่องนะฮะก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ ไม่ได้มีเป็นพลาสติกใสหรือว่าอะไรนะฮะเป็นช่องธรรมดาเลย นี่ โอเคอันนี้จะมาเป็นแบบถุงถุงเดียวนะฮะอันนี้ ก็คือมันจะแบ่งเป็นครึ่งบน ครึ่งล่างมีฐานค้ำแล้วก็มีกระบอง ลักษณะแบบนี้ นี่แค่นี้เองอ่ะ ทีนี้เราจะมาแกะดูข้างในกันซึ่งน้ำหนักตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะ อ่ะตัวกระบองก่อนเลยแล้วกัน นี่จะมาเป็น2ท่อน ก็จะเหมือนจะเป็นพลาสติกธรรมดานะฮะตัวนี้ ก้อนค้ำจะออกเป็นสีเทาๆนะ นี่ ส่วนอันนี้ครึ่งล่าง ก็จะเป็น แบบนี้จะมีบับเบิ้ลห่อมาช่วงบนให้ ซึ่งการลงสีนะครับก็จะมีการไล่สีขึ้นมาแบบเข้มมาอ่อน ด้านสว่างมีไฮไลท์ตัวเสื้อด้านล่างด้วย ตัวผ้าผูกเอวก็จะมีไฮไลท์เป็นครึ่งบนกับครึ่งล่างตรงนี้ จะเป็นไฮไลท์สีอีกสีหนึ่ง ครึ่งบนจะเป็นสีขาวตัวเสื้อก็จะสลับเข้มเบานะไล่เงาตามร่องเสื้อ กางเกงก็เช่นกันนะฮะก็จะไล่ร่องเงาด้านหลังจะสว่างกว่า นี่ จะเป็นสีสว่างด้านกว่าด้านหน้านะฮะ ก็คือมีการไล่เฉดสีนะฮะตัวข้อรองเท้าตัวนี้ ตัวสีส้มตรงนี้เนี่ยก็มีไล่เฉดสีเหมือนกันเป็นรองเท้า ก็มีเหมือนกันนะฮะก็จะไล่เงาเหมือนกัน นี่ตัวพื้นรองเท้าเนี่ยมันจะมีเหมือน เป็นตัวรอง ไว้ให้ด้วย เหมือนค้ำขาให้เป็นแบบตรงๆเนี่ยวางได้ ปกติแบบนี้นะฮะ นี้ครึ่งบน ก็จะมีบับเบิ้ลห่อมาที่หัวให้เหมือนกัน นี่ ซึ่งการลงสีที่เสื้อนะฮะก็จะมีเป็นไล่เฉด ไล่ไฮไลท์ส่วนต่างๆนะฮะ ที่เก็บกระบองด้านหลังก็จะมีเป็นลายนะฮะเป็นลายเหมือนลายไม้ เชือกก็จะเป็นลายเชือกเหมือนกันนี่สีเชือก อันนี้สีละเอียดมากนะฮะแบบลงเกือบจะทุกส่วนเนี่ยตัวเชือก ก็จะมีเป็นไล่สีไม่เหมือนกันนะฮะ หน้านะฮะก็จะมาในลักษณะของท่าตะเบะแบบนี้นี่ ผมก็จะมีแบบเป็นขีดๆลงเป็น ไฮไลท์แบบให้เห็นเป็น texture เยอะขึ้นนะฮะที่ผม รายละเอียดกล้ามเนื้อก็จะมีลงสีไฮไลท์ส่วนต่างๆเหมือนกัน คือตัวเนี้ยเอาง่ายๆเลยว่าไฮไลท์เกือบทั้งตัว คือลงไล่เฉดสีไล่อะไรหมดเลยนะฮะอย่างผ้าข้อมือ ก็จะไล่สีเหมือนกัน คือเอาง่ายๆว่าไล่กันทั้งเกือบทั้งตัวเลยตัวนี้ ประกอบแล้วก็เรียบร้อย พอประกอบก็จะประมาณนี้นี่ ฮะ เต็มเต็มชื่อ อันนี้ด้านข้าง แล้วหลังก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่าการไล่สีของตัวนี้ SMSP ตัวนี้นะฮะถือว่าโอเคมากเลยทีเนี้ยถ้าเกิดมันไม่มีก้อนค้ำถามว่ายืนได้ไหมยืนได้นะเนี่ย พอดีเลย ยืนได้ปกติเลย แต่มีไว้ก็ดีฮะอันนี้จะใส่กระบอง ใส่กระบองไว้ก็จะประมาณนี้ นี่ ฮะถือกระบองก็จะประมาณนี้เลย อ่ะทีนี้ก้อนค้ำนะครับใส่ ข้างไหนข้างนี้ปะ อ่ะ ใส่เป็นข้างนี้นะฮะนี่ เป็นข้างนี้ปกติ ชึบ นี่ เรียบร้อยนะฮะกับ SMSP ตัวนี้ ทำพร้อมกับงาน BWFC นะฮะเหมือนมันทำคู่กันอ่ะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลย โอ้ นี่ รายละเอียดก็จะประมาณนี้ ทีนี้ความสูงของตัวนี้นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ30ถ้าปลายผมเลยเนี่ยอยู่ประมาณ31ครับ เนี่ยถึงปลายตรงนี้เลยนะข้างบนสุดเลยเนี่ยอยู่ประมาณ31แต่ถ้าประมาณตรงนี้จะอยู่30 31ตีเป็นว่า31แล้วกันตรงนี้ ความสูงของมัน ถือว่าสูงกว่าแกรนนะสูงกว่าแกรนดิสต้านิดนึง รายละเอียดต่างๆถือว่าโอเคเลย ความสูงก็สูงกว่าแกนดิสต้านิดหนึ่ง นะฮะตัวนี้กับโกคูงาน SMSP ทำกับ BWFC นั่นเองถ้าใครชอบก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้เราก็เอามารีวิวให้ดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้OHHO TOYs ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ